สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีคุณผู้ชมนะครับบอกมาว่าตอนเช้านี้ไม่อยากจะตื่นไปส่องกระจกเลยครับเพราะว่าไม่อยากจะเห็นเปลือกตาที่หย่อนคล้อย ปัญหานี้ก็น่ากังวลใจเหมือนกันนะครับ
ขนาดครีมบำรุงที่ว่าดีๆนะคะ ใช้ไปตั้งหลายกระปุกแล้วค่ะพี่หมอยังไม่เห็นได้ผลเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ พวกเราต้องเข้าใจก่อนว่าเปลือกตาทำงานหนักมาก วันวันหนึ่งต้องที่ตาวันละหลายรอบเลยนะครับมันริ้วรอยรอบดวงตาจะเกิดได้ง่ายครับ
ผิวรอบดวงตาจะบางกว่าผิวบริเวณใบหน้า 5-10 เท่า ทั้งนี้เนื่องจากระบบหมุนเวียนของเส้นเลือดและน้ำเหลืองภายใต้ผิวรอบดวงตามีขนาดบางกว่าและมีจำนวนน้อยกว่าผิวหน้าบริเวณอื่น โดยเราจะสังเกตเห็นริ้วรอยที่ดวงตาชัดเจนที่สุดในเวลายิ้ม เพราะเนื้อของแก้มจะยกสูงขึ้น ทำให้เนื้อผิวกองขึ้นมาที่ส่วนตาล่าง จึงเกิดรอยพับและรอยย่นบริเวณรอบดวงตา
บางคนนะคะทำหน้าตาปกตินะคะ ก็ยังเห็นรอยตีนกาเลยค่ะ และยิ่งเวลายิ้มนะคะ ยิ่งเห็นชัดเลยล่ะค่ะพี่หมอ
ใช่แล้วครับ ถ้าอย่างนี้ต้องใช้นวัตกรรมทางการแพทย์ช่วยแล้วล่ะครับจะช่วยกำจัดรอยตีนกาและแก้ไขเปลือกตาที่หย่อนคล้อยได้ครับ
วิธีนี้แพทย์จะประเมินความหย่อนของผิวหนังก่อน จากนั้นจะให้ยาชาที่ผิวหนังบริเวณขมับใกล้กับไรผม แล้วดึงผิวหนังและกล้ามเนื้อที่เคยหย่อนให้กระชับอีกครั้ง ซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน1 ชั่วโมงค่ะ
เป็นวิธีที่ไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ใช้เวลานานเลยนะคะ กับการที่จะมีดวงตาที่กลับมาสดใส และไม่มีริ้วรอยบริเวณรอบดวงตา ใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่แล้วครับ ถ้าเราอยากดูสดใสปิ้งปังตลอดเวลาแล้วเราก็ พวกเราควรจะทำตัวให้เป็นคนร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับใบหน้าจะดูยิ้มแย้มตลอดเวลาเลยครับ
ครับผมส่วนเสาร์หน้านะครับพลาดไม่ได้นะครับ เพราะเรามีวิธีการดูแลผิวหน้าให้เรียบเนียน และก็ดูอ่อนกว่าวัยมาฝากครับสำหรับวันนี้3คนลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ